กลับมาติดตามรับชมความโหดความมันความฮากันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหด อยู่กับทีมงานเจมอน นะครับ มาดูที่เทกันครับ ที่บ้านหนองอีเข็ม ตำบลเมืองเสือ พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามครับ เที่ยวแรกก่อนเลยครับ โว้เรียบร้อยครับ เอาแล้วเรียบร้อย เสี่ยแบงค์ เกมเลยครับ อยู่เลย ถอยลงไปแล้วอยู่เลยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย เรียบร้อยครับ ติดลมครับ นี่ก็จะเป็นหกล้อของอีกหนึ่งทีมงานนะครับที่วิ่งอยู่ตรงนี้ ถนนค่อนข้างแคบ นะครับต้องขออภัยด้วย อย่างที่บอกแล้วครับ โหดแน่นอน โอ้เรียบร้อยเลยเสี่ยแบงค์ จัดไปก่อนครับหนึ่งหลุมเลยครับ ถอยลง พ้นจากถนนเท่านั้นเองครับ เรียบร้อย ช็อตเด็ดเกิดขึ้นแล้วครับ <laughs> ไหนไหนจุดประสงค์เขาจะเทตรงไหนเนี่ย โอ้ยังไม่ถึงไหนเลยเสี่ยแบงค์บอกเอาก็ตรงนี้ก่อนเลย นี่ครับความโหดความมัน รวมตัวกันทีไรก็ แทบจะบรรลัยทุกทีก็ว่าได้ครับ เรียบร้อย เอาไงทีนี้ เสี่ยนุว่ายังไง แม่ทัพใหญ่ว่าไงวันนี้ <laughs> หาหมายแล้วครับ เอา งัดเถียงนาแล้วทีนี้ โอ้โห แน่ใจป่ะเนี่ย แน่ใจป่ะเสี่ยแมน แน่ใจไหม <laughs> เอารถดึงว่ะสลิงมีบ่ ไม่มีใครมีเลย ขึ้นไปแล้วครับเสี่ยแบงค์ ดูซิจะรอดหรือเปล่า ออกเองได้ไหม โอ้โห <laughs> อีกคิวซังว่ายังไง
มาดูเฉยๆแม่ไม่ดูหน้างานเลยเนี่ย
ขอแบบนี้ได้ไหม
ไปเนี่ย
<laughs>
ไม่ผ่าน
โอ้ไม่ดูหน้างานเลยวะ เห็นเดินดูสองชั่วโมงแล้วนะ ไม้หักแล้วครับ ไม้อย่างดีเลยหักแล้ว งานหน้าฝนนี่มัน ต้องมีสลิงแล้วเนี่ย ฮะ มันดีอย่างนี้ครับสำหรับผมเนี่ยมันดีแน่นอน อ้าวลอยแล้วครับลอยแล้วครับ ลอยแล้วลอยแล้ว โอ้โอ้โอ้ เอาอีก ยังครับยังครับ โอ้โยกน้อย โยกอีก เอาโยกอีก เอาเกือบแล้ว เกือบแล้วโอ้ โอ้ นึกว่าติดอะไรที่ไหนได้ลื่นกอหญ้านี่เองครับ
มาทางไอ้นี่นะมาทางร้านข้าวนี่ไหม
ได้ลงประเทศละกำลงก็ได้
มันมีท่อน้ำมาตา
ต้องใส่รถดันแล้ว เอาละครับต่อไปครับเสี่ยนุ เสี่ยนุ ขอหนักๆกว่านี้ได้ไหม ฮะ
เอาให้มิดทั้งหกล้อเลย
เออ
โอ้ยไม่ไม่ถ่ายแน่นั่น
เออทีมงานยังไงไม่มีสลิงเลยนี่
โอ้นั่นโอ้รถมา
เบียร์น้อยสลิงมีหรือเปล่า
เบียร์น้อยไม่อยากกินเลย
เบียร์น้อยไม่อยากติด
ติดครับมีเดีย
ก็เอาไว้เผื่อได้ลากคนอื่นก็ได้
เอาเบียร์น้อยไม่อยู่หรอก
ฮะ
เอาเบียร์น้อยไม่อยู่หรอก
จริงนะ นี่พูดเองนะอ๋อเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู จับตาดูให้ดีครับ รอดไม่รอด เสี่ยนุ ส่วนตัวผมว่ายังไงก็เรียบร้อย พุ่งเลยพุ่งเลย เหยียบเลยเหยียบ <laughs> เอาเอาเอา
พุ่งเลยนี่ไปแห้งเลย
เอาเหยียบเลย เหยียบเลยไปเอาเอา โอ้เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยลูกพี่ นี่แหละที่ผมต้องการ และแล้วก็เป็นทางด้านของเสี่ยนุครับ game over ครับ เอาไงล่ะทีนี้ เสี่ยนุบอกอยากให้ติดดีนัก จัดให้ซะเลย โอ้โหครับ มิดล้อครับ ป่าผักบุ้งด้วยป๋า ป๋าปลูกอะไรอยู่ตรงนี้
ปลูกผัก
ปลูกผักรดน้ำตลอด
ตลอด
ป๋าบอกรดน้ำตลอดภาพก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เรียบร้อยครับ เกมเลยครับ และเป็นที่ พื้นที่รับน้ำตลอดทั้งปีด้วยเพราะว่าปลูกผัก ยังไงก็ไม่ขึ้นครับ ดิ้นอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ เอามาแล้วครับ รถไถ แท็กเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มิดเลยครับสี่ล้อหลัง เรียบร้อย โอ้โหนี่ดูสิครับ ขวัญใจสายโหดนี่ถูกใจเลยแบบนี้ อย่างที่บอกล่ะครับ โหดโหดมันมัน ต้องตี๋เล็กสายมันพันโหด เอาไง รถไถลากบ่
บัวรถรถหนักหลัก
เอารถหนักลาก ใครจะเป็นผู้โชคดี เอาเบียร์น้อยลากใช่ไหม ฮะเสี่ยนุเอาใครลาก
พี่คิวใส่
เอาคันท่อดังๆนะมาลากนะ อ้าวถอนไม่ออกครับรถไถลาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เอาเอาเอา โอ้รถไถเบิร์นยางครับ <laughs> รถไถเบิร์นยางแล้ว ดูสิครับ นี่หมดไปเยอะเลยเนาะเนี่ย <laughs> ไม่ขึ้นครับ
เดี๋ยวเราเข้าใส่ครับ
เปลี่ยนองศาการดึงครับเมื่อกี้อยาก ค่อนข้างเอียงนิดนึงคราวนี้มาดึงตรงๆครับ ขึ้นหรือเปล่าจับตาดูให้ดี เอาเอาเอา โอ้ยังครับยัง ไม่ขยับเลยครับ จมหนัก
มีบักจวกป่ะวะ ตามีบักจวกป่ะตา
<laughs> เสียยะเสียแทนแล้วก็เสียเอ็นนะครับขอแบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่เอาครับ
ว้าวอ่ะ ถ้าถ้าถ้าแบบนี้ให้เที่ยวห้าร้อยเอาไหม
ไม่เอาครับ
<laughs> ฮะ
ยัดหายได้ได้
ไม่ถ้าติดแบบนี้จ่ายเลยเที่ยวห้าร้อยเอาไหม
เอาเสียรู้ได้แล้วห้าร้อยอ่ะ
บอบอเอาไหมถึงมูเจ้า
แล้วแล้วแล้ว
เดี๋ยวผมวัน
ต้องขุดก่อนแล้วครับเพราะว่าล้อหายเลย ปกติเสี่ยนุก็จะเทอยู่ข้างหน้านู่นแหละ แต่ว่า กองเชียร์เยอะครับผมก็เลยโชว์ซะหน่อย ก็เลยเหนื่อยเลยครับ นี่หลบทางครับหลบทาง
ทางให้ครับ
หลบทางให้เจ้าเบียร์น้อยครับได้โชว์ครับ เบียร์น้อยร้อยลีลา
เอาหน้าดึงเข้าท้าย
<laughs> ฮะ เจ้ามากแบบไหน
เอาหน้า
มันจัดให้ได้หมด
เอาเอาหนาเลยเอาหนาเลย
เอาหน้าเอาหน้า
เอาหนาก่อนเอาหนาก่อน
เวลาเวลาขึ้นมาปุ๊บใส่กันเลย
อ่านี่นี่นี่สุดยอดแล้วนี่
อ่า
อ่า
เอาแล้วครับจัดให้ครับ
ทำไหนมานี่
เอาขึ้นเลยนะ ไอ้บ้าให้เราดักไป
เอาหนาก่อนเอาหนาก่อนเอาหนาก่อน ลองหนาก่อน
ปะโท
เอามันมาอยู่หรอ
เจ้าอย่าดูถูกคันนี้นะ ขึ้นเสาไฟฟ้ามาแล้วนะ <laughs> การจราจรติดขัดเลยครับ
ยังได้ยกสิไงหลังยังโอ้โห
<laughs> อ้าวโยกกลับลำก่อน พอพอโอ้ พอพอ หวาดเสียวหวาดเสียวจังหวะลง หน้าผา <laughs> โยกกลับลำนะครับเบียร์น้อยร้อยลีลา พอพอเบรกเบรก <laughs> โอ้ยคนดูหัวใจจะวาย เตรียมตัวครับ ส่งสัญญาณแต่ โว้ พอพอพอ โอ้โหสุดยอด
การเห็นรูป
โอ้ สุดยอดสุดยอดเบียร์น้อย
ขาไถ ขาเบี้ยหน่อยดิ
ถอยถอยถอย โอ้สุดยอดเลยครับแรงมาก
โอ้ขาดไม่ขาดเลยขาดเบี้ยหน่อย
อ้าวมามา อ้าวยังยังอีกยังอีก ยังอีก เทดินออกก่อนเดี๋ยวดู โอ้ สุดยอดของความมัน จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ถอยถอย <laughs> เอาเอาเอา สุดยอด อ่าโอเคครับ จบไปสองคันโหดๆ
เบียร์หน่อยไหม
เดี๋ยวให้แท็กเตอร์คูโบต้าเคลียร์ทางกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาโหดกันต่อในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ